สามเดือดนี่อันนี้เป็นใครไม่ได้เลยครับยืนเดือดอยู่ตรงนี้แล้วคุณก๊อตครับมันเดือดยังไงคุณต้มน้ำเหรอยังไงคุณเล่าสิ
เอ่อได้โจทย์มาจากเฮียยง
ครับ
เขาบอกว่าอยากได้บางอย่างที่เป็นการต่อสู้แบบใหม่
อืม
เราก็เลยโอเคตั้งคำถามว่าอะไรเรียกว่าเก่า
อืม
และอะไรเรียกว่าใหม่
อ่ามันใหม่มันเก่ายังไง
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยเอาโจทย์นั้นน่ะมาขยายต่อ
ครับ ครับ
ในการทำให้การต่อสู้มันโหดร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ
ครับ
มันก็เลยออกมาเป็นแบบเดือดในแบบฉบับของคุณนั่นเองได้ยินว่าคุณดีไซน์ตัวละครของคุณเป็นเสือเลยเหรอครับ
ครับ เอ่อไม่ไม่ใช่ทุก part ครับก็แค่เอ่อในส่วนของการต่อสู้เราแค่รู้สึกว่า อยากให้ตัวละครตัวนี้เหมือนกับเสือที่ขย้ำกวางอยู่
อ่า
เขาจะไม่มีวันปล่อยจนกว่ากวางจะหยุดลมหายใจ
ครับ
ประมาณนี้
เราก็ดีไซน์ออกมาแบบนี้
เลย
ซึ่งจะเป็นยังไงต้องรอดูนะครับอีกหนึ่งรสชาติครับรสชาติที่สี่ไม่ซ้ำใครต้องรบกวนพี่เอกแล้วครับไม่ซ้ำใครยังไงครับพี่เอกครับตำรวจชั้นผู้น้อยรับจ้างจากมาเฟียพี่เอกอ่านบทนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็เป็นเหมือนที่เราเห็นกันอยู่อะ
อ่า
ตำรวจก็เราเห็นกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
ก็ก็แบบนั้นแหละ
ก็แบบนั้นแหละ ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ถือว่าท้าทายสำหรับเราไหมครับพี่เอกครับ
ท้าทายไหมเหรอ ท้าทายในมุมที่ ตำรวจชั้นผู้น้อยรับเงินจากมาเฟียเนี่ยนะไม่ท้าทายฮะ
ครับ ครับ ไม่ท้าทายเลยเหรอครับ
ธรรมดาฮะเพราะว่าก็เราก็เห็นกันอยู่
อืม ครับแล้วมันไม่ซ้ำใครยังไงบ้างครับเรื่องนี้
มันไม่ซ้ำตรงที่ผมไม่เคยเล่นเป็นตำรวจ
อ่า
ผมไม่เคยยิงใคร
ครับ
ผมได้ยิงใครบางคนในที่นี้
นี่
เออวิ spoil ไหมเนี่ย spoil ไปแล้ว
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการระบายอารมณ์เหมือนคุณอนันดาเขาไหมครับ
อ๋อไม่ spoil บังเอิญผมอยู่บ้านเนี่ยผมผมผม
happy
ผมผมผมระบายกับภรรยาได้ครับ คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว สอนผมด้วยครับ
อันนี้มันต้องใช้มันต้องใช้เวลาสักแป๊บ
มันต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่ง
ชีวิตเพิ่งเริ่มต้นตอนนี้ก็ต้องยอมภรรยาไปก่อน
ครับ มันต้องหล่อหลอมหน่อยเนาะพี่เอกเนาะอ่าครับ
ลองใช้เวลานิดหนึ่งใช้เวลา
อันนี้ก็คือไม่ซ้ำใครแน่นอน
ไม่ซ้ำใครที่สำคัญที่สุดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เข้าเรื่องเข้าราวนะ
ครับ ได้ครับพี่เอก
เราคนไทยเราอยู่กับประเทศไทยเราอยู่กับเมืองพัทยามา
ครับ
เราก็จะชินกับการที่มุมมองต่างๆนานาเราก็จะมองแต่คนไทยเรา
ครับผม
เราทำหนัง หนังไทยที่เกี่ยวกับพัทยามีเยอะแยะมากมาย
อืม
เราก็จะไปไหนมากไม่ได้
ครับ
เพราะว่ามัน คือมันมันอยู่ในสายเลือดอะแม้ว่าเราจะพยายามที่จะออกไปจะฉีกจะให้มันแตกต่างให้มันโดดเด่นยังไง
ครับ
มัน มันก็ไม่เท่ากับคนที่เขามาจากที่อื่น
อ่า
และเขามองเข้ามา
มองเข้ามา
เพราะฉะนั้นอันนี้คือความแปลกใหม่ข้อสำคัญคือบางมุมมองซึ่งเขาเป็นคนนอกเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจเราบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ย
ครับ ครับ
เราอยากให้วันนี้ทุกคนเปิดรับเพราะว่าเราก็ ใช่ไหมประเทศเรากำลังสนับสนุนสิ่งแปลกใหม่
ใช่ ถูกต้องครับ
ที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมซอฟต์พาวเวอร์
อ่าเผื่อจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ได้
ซอฟต์พาวเวอร์พัทยาต้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
หนังเรื่องนี้ก็เขาเขาเขาอยากให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์กันใช่ไหมใช่ไหมให้ทั่วโลกได้รู้จักพัทยามากขึ้นในอีกมุมมองหนึ่ง
โอเค นะครับ
ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับอีกหนึ่งรสชาติครับอันนี้เราพูดไปสี่แล้วเนาะแต่เมื่อกี้ออกดู เอ็ม วี จี โอ ดี เนี่ยมันมีอีกรสชาติหนึ่งแทรกเข้ามานั่นคือรสชาติความแซ่บนั่นเองนี่ให้คริสตินเล่าหน่อยดีกว่านะครับแซ่บมากอธิบายความแซ่บนี้หน่อยคริสตินจ๋า
จริงๆแล้วในหนังเนี่ยมันความแซ่บมันมีหลากหลายรูปแบบอะค่ะ
ค่ะ
เลยอธิบายไม่เก่งแต่อยากให้ทุกคนอะเข้าไปดูในในโรงภาพยนตร์ว่า
ค่ะ
ไอ้คำว่าแซ่บเนี่ยมันแซ่บแบบแบบไหนเพราะว่ามันมีหลายเลเวลแล้วมันมีรายละเอียดมากกว่านั้น
อืม ค่ะ ต้องเข้าไปดู
เขากำลังบอกว่าเราอะแซ่บ เออ เดี๋ยว
ไม่เราก็ต้องมั่นใจเลยว่าหนูไงคะความแซ่บของเรื่องนี้ เออมันต้องตอบแบบได้ไหม
อ่ะหนูไงค่ะ
เออ
มาดูคนแซ่บอะ
เออดูคนแซ่บหน่อยนะนะครับเอาล่ะฟัง